สวัสดีค่ะ ร้านพ่วงข้างจินดานะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับพ่วงข้างแบบที่ไม่มีหลังคานะคะ ก็พ่วงข้างแบบที่ไม่มีหลังคาเนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบนะ ไม่ได้มีแค่แบบว่าที่เอาไว้บรรทุกของนะ ก็จะมีหลายรูปแบบเดี๋ยววันนี้เราเอามาให้ดูกันนะคะ เป็นตัวอย่างนะอ่ะ สำหรับแบบนี้ค่ะแบบแรกนะคะพ่วงข้างแบบไม่มีหลังคาก็ ก็จะเป็นแบบที่เอาไว้บรรทุกของนะก็แล้วแต่ว่าอยากจะเปิดประตูในฝั่งที่เป็นด้านล้อหน้าหรือเป็นฝั่งที่เป็นล้อหลังนะคะ ส่วนมากของทางร้านเนี่ยก็จะปูด้วยพื้นที่เป็นเหล็กเหล็กแผ่นนะคะ เหล็กเหล็กแผ่นเป็นเส้นใหญ่หน่อยนะ อ่ะ ก็จะเป็นเหล็กนะคะด้านล่าง หรือบางรุ่นเนี่ยบางบางลูกค้าเนี่ยอยากให้ปูเป็นวัสดุ แบบอื่นเป็นไม้เป็นอะไรเงี้ยก็จะมีมีตามในภาพนะคะก็จะมีหลายแบบอืมแต่ถ้าแบบทั่วไปแบบที่เราแนะนำก็จะเป็นเหล็กแบบนี้นะคะ ไว้เหมาะสำหรับการบรรทุกของขนาด ความเอ่อความกว้างความยาวของพ่วงข้างมาตรฐานของมันนะคะก็ของทางร้านจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ แปดสิบห้า เซน เก้าสิบ เซนนะคะจะกว้างไม่เกินนี้เฉพาะตัวพ่วงข้างนะคะ วัดจาก รอบนอกของมันนะคะแล้วก็ความยาวเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะคะ ความกว้างความยาวจะอยู่ประมาณนี้ความสูง อาจจะไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ห้าสิบห้า เซน เออถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะมันจะมีมาตรฐานของมันอยู่ ขนาดความสูงเนี่ยแต่ก็มันก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าอีกว่าจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไร เอาไปทุกของหนักแค่ไหน หลักๆเนี่ยที่เคยใช้งานมาจากประสบการณ์โดยตรงนะคะ ทุกประมาณ สองถึงสามร้อย โลเนี่ย พ่วงข้างแบบปกติเนี่ย สามารถบรรทุกได้ ของที่ร้านเราจะใช้เป็นแป๊บน้ำนะคะเหล็กแป๊บน้ำของทางร้านนะคะที่ได้ใช้นะคะมันจะไม่ผุ นะคะสำหรับเหล็กตัวนี้นะ มันจะไม่ผุนะคะแต่บริเวณที่ผุได้อาจจะเป็นพวกรอยต่อที่เป็นรอยเชื่อมอันเนี้ยพอใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยมันผุได้แต่ตัวเหล็กของมันเนี่ยจะไม่ผุนะคะก็ถือว่าเป็นเอ่อ เป็นวัสดุที่แข็งแรงทนทานเหมาะกับการใช้งานสำหรับตัวนี้เป็นตัวบรรทุกใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่า บางคนอาจจะอยากขายของแต่งบน้อยนิดนึงยังไม่อยากได้แบบหลังหลังคาก็มีเช่นเดียวกัน นะคะแบบที่ไม่มีหลังคา หรือหรือแบบบรรทุกนี่แหละ แต่ฉันอยากจะปิด เอ่อปิดด้านข้าง เออไม่อยากให้แบบว่าเป็นแบบ เปิดโล่งหรือเป็นแบบเหล็ก เหล็กเป็นซี่เนี่ย ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน นะคะ ราคาก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะคะ มันก็จะบวกไป อ่า มันก็จะมีราคาเริ่มต้นของพ่วงข้างเนี่ย มันจะมีราคาของมันอยู่แล้วนะคะ ราคาเนี่ยมันมันอยู่ที่ค่าสินค้าในช่วงนั้นด้วย พวกวัสดุในการทำนะคะ เหล็กเนี่ยขึ้นตลอดในช่วง หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปีก็ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ ราคาก็เลยเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ อ่ะ ถ้าเกิดว่าสนใจที่อยากจะสอบถามให้แนะนำให้โทรติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ของทางร้านนะคะ ศูนย์ แปด หก เจ็ด หก หนึ่ง หก แปด สี่ สี่ นะคะ หรือช่องทางที่ลงวิดีโอนี้นะคะ หรือช่องทางในเพจรับทำพ่วงข้างสามพรานนครปฐมนะคะ ของทางเราเนี่ยติดต่อได้เลยนะคะ ราคาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตลอด อ่า แต่มันจะมีราคา standard ที่เป็นราคาพื้นฐานของมันอยู่แล้ว แล้วก็อยากเราฉันอยากจะเพิ่มอันนี้ ลูกค้าอยากจะเพิ่ม อยากจะเพิ่มที่วางอันนี้ที่วางอันนั้น ราคาก็จะบวกเพิ่มไป หรืออยากจะได้ล้อแม็ก อ่า ไม่อยากจะได้ล้อแบบเป็นล้อธรรมดา อยากจะได้ล้อแม็ก ราคาก็จะเพิ่มไป นะคะสำหรับการสั่งพ่วงข้างของที่ร้านเรานะคะ เราจะทำการติดตั้งกับมอเตอร์ไซค์ของลูกค้าให้ด้วย เออ ไม่ต้องไปเสียเพิ่มนะ แต่นะคะ แต่ว่าลูกค้าต้องนำรถมอเตอร์ไซค์มาไว้ที่ร้านนะ ต้องเอามาทิ้งไว้ก่อน สมมติว่าอ่ะโทรไปบอกลูกค้า ลูกค้าคะวันนี้รถเสร็จแล้วนะคะ เอามอเตอร์ไซค์มาได้วันไหนเอ่ย อ่ะถ้าวันนี้สะดวกเอาเข้ามาก็เอามาทิ้งไว้ ถ้าจะรออาจจะต้องใช้เวลา สี่ถึงห้า ชั่วโมงในการติดตั้ง แต่ถ้าไม่รอมาทิ้งไว้ได้แล้วพรุ่งนี้มารับพ่วงข้างกลับไปได้นะคะ ทางร้านไม่มีบริการส่งนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ ก็รายละเอียดคร่าวๆประมาณนี้นะคะ รูปภาพก็คือจะตามที่ได้เห็นเลย เออรูปแบบมันจะประมาณนี้เลย เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะคะ เราจะพูดถึงพ่วงข้างแบบที่ มีหลังคากันบ้างนะคะสำหรับบรรทุกของหรือขายของสำหรับแม่ค้าพ่อค้าเนี่ยติดตามชมกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ